สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ วันนี้นะครับในทีมงานของเรานะครับ ทีมงานของเราจะมาติดตามนะครับ ผลการ ล่อผึ้งโพรงป่านะครับ วันนี้เรามาด้วยกัน 5 คนนะครับ ขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับ ท่านแรกครับท่านจ่าสิบเอกธงชัยนะครับ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองพ่อประเสริฐศักดิ์นะครับ ท่านที่สามท่านสวตศรีวงศ์นะครับเจ้าของสวนแปลงนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
และ ท่านที่สี่นะครับ ท่านจ่าสิบเอก
กิสฟู
กิษภูนะครับ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของตำบล
บัวใหญ่
บัวใหญ่นะครับ วันนี้
สวัสดีครับ
เรามาดูผึ้งกันนะครับ แล้วก็ผมอาจารย์วชิระนะครับ จากวิทยาลัยชุมชนน่านนะครับ วันนี้เรามาติดตามกัน โดยที่เราได้เชิญท่าน พี่จ่าธงชัยนะครับ มาช่วยมาแลกเปลี่ยนนะครับ ระหว่างกลุ่มของสันทะกับบัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมสวนของพี่สอบตศรีวงศ์กันนะครับด้านในครับ
ครับครับ ครับเชิญเลยครับ
ไปดูกันครับ
คือผมไม่ต้องไปล่อที่ไหนนะครับ
ครับ
คือผมจะตั้งตรงเนี้ย มันจะขยายของมันเองขยายมันเอง คือผมเชื่อมั่นว่ามันขยายเพราะว่าผมไปล่อบน เหนือไปอีกประมาณ500 เมตรไม่ยอมเข้าเลย แต่ผมมาวางนี่แค่7 วันเข้า คือมันจะเป็นขยายพันธุ์ของผึ้ง มันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันจะไปหานะครับผม
นี่
ก็แสดงว่าตรงนี้มันมีแหล่งน้ำแหล่งอาหารที่สมบูรณ์
ครับมัน มี ห้วยลำห้วยอยู่ข้างหลังครับเป็นลำห้วย
เพราะผึ้งนี่มันจะชอบอยู่ที่มีน้ำเนาะมีอาหาร
แล้วอีกอย่างนะตัวไอ้2 3 3กล่องนี้มันจะเข้า ช้าหน่อย
ครับแล้วเข้าทุกกล่องไหมครับ
ครับครับเข้าไป
อ๋อนี่ทั้งสามกล่องนี้เข้าหมดเลยอ๋อ
นี่ ครับเข้าหมดเลย 3 กล่องเข้าหมดเลย
ไปดูของข้างใน
ไปดูกล่องอื่น
นี่แม่มันโอ้ไม่ต้องพูดถึงเลยไอ้เขาเรียกว่าอะไร แม่มันเยอะ
ถ้าลักษณะอย่างนี้เนี่ยแสดงว่ามีน้ำหวานละน้ำหวานเยอะละ
ตะโก้มันก็เต็มแล้วนะนี่มันมีหลายแล้วจริงๆแล้วผมกะว่าถ้าฝนไม่ตกผมก็เอา
อืม อืม อ่า อืม
ตัวนี้ครับผม
ตรงนี้เยอะคือถ้าเป็นรังลักษณะนี้มีน้ำหวานแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมน้ำหวานเอา
สังเกตดูจะมีแม่ผึ้งมาออกมาปากกล่อง
ครับ
นะครับ
ช่วงนี้มันจะมีทุกกอง
คือมันเหมือนเรามาระวังป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้าไปหามัน
ครับ
ครับ
มีทุกกองนะจะมีหมอกน้อยๆ
อ๋อถ้ามีแม่ผึ้งจำนวนมากพอสมควรมาเฝ้า
ครับ เยอะๆเนี่ยมาอยู่ปากกล่องเนี่ย
อ๋อ
แสดงว่ามีน้ำหวานเยอะแล้ว
ครับ
อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ครับ เขาเอาได้เลยเนาะ
อ๋อ ใช่ไหมครับ
ดูดิขนาดน้ำสองผมนะ
อันนี้คือแสดงว่าเอาแล้วหนึ่งรอบใช่ไหมครับ
กล้องมาเลยกล้องมาเลย
ตามมาอยู่ทางนี้ถ่ายนี่
อย่างนี้ถ่ายครับที่ถือว่าเอาแล้วรอบนึงแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับเอาแล้วรอบนึงแต่การที่เราดู มันเป็นฝาข้างเนี่ยมัน
โอ้โห
พร้อมทุกอย่างเลยคือเขาอยู่ได้
เนี่ยจริงถ้าทำฝาข้างได้ยิ่งดีมันเปิดได้สะดวกนี่
ดู นะครับ นี่คือผมที่ผมชอบที่ผมก็ลองดูว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
อ๋อ โอ้ฝาข้างนะครับ
ครับ นี่ปลวกก็ขึ้นแล้วเนี่ย ถึงหน้านี้มานะปลวกจะ
เดี๋ยวผมขอไทยอันเป็นถูก
ปีนึงได้สองรอบ ครับ นี่ประมาณปลายเดือนผมก็จะมาเอาอีกทีนึง คือถ้าเราปล่อยไว้
คือรังนี้ปีนึงได้สองรอบเหรอครับ
ครับ
เพราะอะไรพี่วงเพราะอะไรครับ
คือเขาเรียกว่าอะไรไอพนักงานเยอะ บริษัทนี้พนักงานเยอะ
ประชากร มันเยอะ จำนวนประชากรเยอะนะครับปีนึงอาจได้ถึงสองรอบ
ครับประชากรพนักงานมันเยอะ ครับ
อ๋อ
คือเขาจะหา
หากินเก่ง
กินเก่ง
และอาหารอุดมสมบูรณ์เนี่ย
ครับ
มันจะสร้างน้ำหวานได้เร็วครับ
ครับ คือมันเกี่ยวกับไอ้ที่
สร้างน้ำผึ้งได้เร็ว
ประชากรมันด้วยนะ คือถ้าเป็นประชากรเยอะๆนี่มัน
แล้วก็ตัวนี้อยู่นี่นะ
ครับ
อยู่นี่สามครั้งที่มันเข้านี่นะที่อันนี้ผมเอาแล้วเนาะเอาแล้วผมจะมาตั้งถังเยอะแล้วผมเอานี่แล้วก็เอาหางเกาไปข้างๆมันเนี่ย
ครับ อืม
ข้างมันป๊อแล้วมันอยากไปเข้าคนเดียวมันเห็นวะฉะนั้นนะผมนี่
เอออยู่พื้นก็พื้น
ปีนี้เข้ากี่หางครับ
ผม ปีนี้เข้าเจ็ดครับ
เข้าเจ็ดเองนะครับ
ครับทำ11 เข้าเจ็ด
ทำ11 เข้าเจ็ด
ครับ
ปีนี้ปีแรก
หน้าปีแรก
ปีแรกนะครับมือใหม่ครับมือใหม่นะครับลุงประยูนนะครับ ทำ11เข้า7รังนะครับปีแรกของลุงนะครับ วันนี้พี่จ่าชัยนะครับพี่จ่าธงชัยจะพาพวกเรามาดูไปลุงไป พาไปดูกันครับ นี่ในสวนยางครับสวนยางพารานะครับ ของลุงประยูนนะครับ
นี่เอาแล้ว แล้วก็หน้าตามันจะไปอยู่หันน่ะมันไปอยู่บ่ฮะ
เอาเหมือนอ่ะ
ฮะเอานี่ได้ 4-5 วันแล้วนะ
ครับก็กลับมาอยู่รังเดิม
เพราะ นั่นก็เอานะ
เก็บน้ำหวานแล้วนะครับ
เอาเนาะเราเอาถังไปตั้งหันเนี่ยป๊อเอาแล้วป๊อเรามันหนีเข้าไปหัน
ถ้าลักษณะนี้นะ เขาอยู่ในกล่องนะ
ครับ
เตรียมกล่องใหม่แบบสะอาดสะอาดเลย
ครับ
เนาะ
อืม
ครับครับ
ปลอดภัยที่สุด
ครับ
แล้วก็หงายกล่องนี้ขึ้น
อืม
ทำตัวจี้นี่นะ
อ๋อ ครับครับ
หงายกล่องนี้กลับขึ้น แล้วเอากล่องใหม่ขวบ
อ๋อ
เอากล่องใหม่ขวบปล่อยแล้วมันจะไตขึ้นไปอยู่ในกล่องใหม่หมดเลย
อืม
กล่องไตขึ้นไปอยู่กล่องใหม่ก็เอากล่องใหม่ถ้ามันอยู่ในกล่องใหม่ล่ะเขาก็ที่กล่องใหม่เหมือนเดิม ตั้งกล่องใหม่ไว้นี่ กล่องนี้เขาออกไปเลย
ครับอันแต่จะย่ามาวันนี้อะไรนี่
อันนี้อาจจะบ่มีแม่พญาก็ได้นะนี่นะ
ฮะ
อืม
แม่พยายามอยู่ไหนเนี่ยผมว่ามันหนี
อาจจะบ่อาจจะมีก็ได้บ่มีก็ได้แต่ถ้ามันมีแม่พญานี่มันก็จะขยายเลยครับนี่นะ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าบ่มีเนี่ย
อืม
มันขยายจ้าแล้วครับนี่ถ้าบ่มีแม่พญานะมันต้องสร้างแม่พญาใหม่เนี่ย
อืม
ดันโมนี่
เป็นที่ดีที่สุดที่อาชีพเสริมยางเขานะมันมีตัวเนี้ยผมว่าดังอื่นได้มันกับผมปลูกอย่างบ่จะดีนะต้องเอาพึ่งมาไว้ละมันผลสุดท้ายมามันได้ดีนะ
แล้วปีนี้ได้กี่ขวดครับ
ปีนี้ปีแล้วไปนั่น40 กว่าคนละ
แล้วปีนี้นะปีนี้เนาะ ปีนี้นะ
ปีนี้เนาะปีนี้ยังฮะนี่กองกว่าน่ะกองครึ่งอยู่หั่นนะปี
คือปีนี้ได้ 40กว่าคนแล้ว
ผมขายไปผม
ปีนี้นะ
ครับครับครับ
อืม
คือบ่ต้องเอาขึ้นไปสูงเป็นล่ำอะจะได้เนี่ยน้ำแหล่งน้ำอยู่ตรงนี้
40 ไป ครับ